สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ การงานการเงินความรักตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพิจิก เราไปเช็คนะคะ Energy พลังงานนะคะ ว่ามีอะไรที่โดดเด่นสำหรับชาวพิจิกบ้าง สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ใน Channel Nillaya Tarot ด้วยนะคะ ว้าว ใบแรกขึ้นมาแล้วนะคะ The World การประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะไปในระดับโลกในระดับอินเตอร์เลยทีเดียวนะ ใครที่ได้ทำในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าได้ <coughs> ริเริ่มนะคะ ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์เนี่ย ดูท่าทางว่าจะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียว นี่ไง Cornucopia คือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ <coughs> คุณต้องทำต่อไปแล้วล่ะนะ แล้วก็มาพร้อมกับ Angel of Strength นะคะ ความเข้มแข็ง การที่จะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ อืม แน่นอนว่างานทุกอย่างบางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาได้นะคะ แต่คุณแข็งแกร่งมากๆ ฝ่าฟันมันไปได้นะคะ จนไปถึงความสำเร็จและความมั่งคั่งในที่สุดนั่นเอง นี่ก็คือ energy ของพิจิกนะคะ ต่อไปเราไปดูซิว่ามีสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก The <coughs> Moon เป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์เนี่ย ชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีอารมณ์ที่อาจจะมีความอ่อนไหวนิดนึงนะคะ ในเรื่องตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการควบคุมนะคะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุม ไวเบรชั่นของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ คุณสามารถเข้าไปดูช่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ นั่นก็คือช่องนิลยา The Law of Attraction นะคะ ได้บอกไว้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกๆด้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะพยายามควบคุมอารมณ์ความขุ่นมัวของตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของคนรอบข้างที่จะเข้ามานะคะ มันอาจจะมีบางคนที่เข้ามาด้วยความไม่จริงใจนะ แต่คนที่จริงใจอ่ะก็มีนะคะ คนที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่เข้ามาอย่างจริงใจนะคะ แล้วก็รวมถึงคนรักนะคะคนรักเรื่องของเราของคนรักเก่าที่เคยเหินห่างกันไปนะคะ ที่เคยอยู่ไกลกัน เดินจากกันไปอะไรพวกเนี้ย <coughs> ที่จะมีการกลับเข้ามาในชีวิต อันนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ แปดถ้วย การที่แบบว่าคุณจะ อาจจะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับใครที่ต้องการมีการเดินทางนะคะหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่ทำงานนะคะ ในปีหกหกนี่ก็เป็นจังหวะที่ดีที่คุณสามารถที่จะย้ายย้ายแล้วไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะนี่ไงแปดไม้นะคะความเจริญก้าวหน้านะคะแล้วก็ การพัฒนาในเรื่องของ การงานค่อนข้างจะรวดเร็วบางคนอาจจะได้รับการปรับ เลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีการขยับขยายกิจการนะในกรณีที่คุณทำกิจการด้วยตัวเองอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ มีคนที่สนับสนุนคุณอยู่นะคะเจ้านายอะไรแบบเนี้ยแต่บางทีเขาก็สังเกตการคุณอยู่เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงนะคะเออคุณอาจจะใช้ในเรื่องของความตั้งใจนะคะตรงนี้คุณจะก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วผิดหูผิดตาเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นปีแห่งความมีเสน่ห์ของตัวคุณด้วยนะคะที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ทั้งในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็เรื่องของความรักที่จะมีเข้ามาเนาะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะต้องมีการใช้การ ต้องตัดสินใจอะนะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะคะที่คุณจะต้องใช้เหตุผลพิจารณา คิดให้รอบคอบเลยทีเดียวนะคะเรื่องของการตัดสินใจนี่คือเรื่องของการเงินนะคะมาแล้วนะคะหนึ่งเหรียญ มีการเงินเข้ามาในลักษณะที่แบบเหมือนฟ้าประทานมานะคะหรือว่าคุณมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตอะไรแบบนั้นนะคะมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานใหม่ๆที่จะนำเงินมาให้คุณอย่างมั่นคงในอนาคตนั่นเองในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะบอกว่า <coughs> คุณจะได้พบเจอนะคะ กับมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่นะสำหรับคนโสดอะนะคะอย่างที่คุณไม่ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะจากไพ่แปดไม้เนาะแล้วความรักก็พัฒนาไปอย่างมั่นคงมีโอกาสสำหรับในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้คบกันมานะคะแล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างจะรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ The High Priestess การ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะเรียกได้ว่ามีการประสบความสำเร็จแล้วคุณอาจจะมี เรื่องที่ลักษณะที่ว่า <coughs> มันไปกระตุ้นคุณนะคะอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาแล้วมันกระตุ้นคุณให้คุณแบบว่าไปค้นหาคำตอบนะคะค้นหาคำตอบแล้วคุณจะจะได้คำตอบนั้นมา แล้วคุณก็เป็นแบบลักษณะที่แบบเหมือนกับก้าวกระโดดเลยเป็นคนที่แบบว่าพัฒนาตัวเองไปได้อีกระดับหนึ่งทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็แบบเหมือนสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมอะไรแบบนั้นนะคะนี่ก็คือในเรื่องราวของพิจิกนะคะโดยภาพรวมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์และคอมเมนต์นะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างดีที่สุดในทุกๆด้านนะคะแล้วก็ สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนนั่นเอง ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ